อ้าว รีวิวต้นนี้นะครับ เป็นยังไง 8 โมงนะครับ ตอนนี้ ต้นปกตินะครับ โอ้ ไหลตามมีดเลยวะเนี่ย ดูสภาพความแห้งแล้งนะครับ
ไหลตามมีดเลยแหละ
ไหลทิ้งไปหมดแล้วนะ โอ้โห
อ๋อ
สุดยอดเลยนะครับ ดูสภาพแห้งแล้งมาก ใบเริ่มเขียวแล้ว ไหลทิ้งหมดแล้ว มันเยอะเหลือเกิน <laughs> ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ฉีดสูตร2ไป พ่น เอ้ย ทาสิ
สองครั้งคือสามครั้ง
2 ครั้ง 2หรือ3ไปแล้วเนาะ ต้นนี้ ดูดิ 8 โมงนะครับเนี่ย ดู กี่โปะแล้วเนี่ย
อืม
กรีดผ่าแล้งก็กรีด วันเว้นวันหรือ2วัน พัก2วันหรือ3วันก็แล้วแต่ลูกน้องนะครับ เสียเขาบอก ไหล 8 โมงนะครับ มารีวิวเฉยๆ ถ้ากรีดดึกๆ น่าจะ ได้เยอะกว่านี้
น้ำยางมันข้นอยู่
อันนี้มารีวิวเฉย น้ำยางเข้มข้นมากเลยใช่ไหมครับเสีย
อืม
โอ้ดูดิ หยดที
หยุด
เม็ดใหญ่เหลือเกิน
เม็ดใหญ่
ดูหน้ายาง
ถือว่าผ่านนะได้การเนี่ย
เนาะ อุ้ย เปลือก
อืม
มันสร้างเปลือกแตกไวมากเลยนะครับ ต้นนี้น่าจะ 2-3 ครั้งนี่แหละ จำไม่ได้ละ เป็นต้นไว้รีวิวเฉย แต่ว่าหน้าเนี่ย สร้างเปลือกแดงนะฮะ ไม่มีส่วนผสมของยาเร่งเลยนะครับ ถ้ามียาเร่งมันจะดำเลยนะเนี่ย อันนี้แดง สร้างเปลือกใหม่นะ รอย สร้างเข้าเปลือก สร้างเปลือกใหม่ได้เร็วมาก
อืม ตัว
จะรีวิวไปเรื่อยๆนะครับ ต้นที่เป็น เอาไว้ให้ดูนะฮะ เนื้อเขียวๆนะฮะ สร้างเปลือก หยดแรง แตก สร้างเปลือก เปลือกใหม่ก็จะแดงๆออกมาเลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ